สีแดง
ถอดได้นะตัวนอกอะร้อนไหม
อะไรนะครับ
ร้อนไหมถอดได้
ทำ ซี จี ใช่ปะล่ะ
เอา
ร้อนร้อนไหมครับมาตั้งกี่โมงนะ
เพิ่งมา
เพิ่งมาใช่ไหมครับ
ใช่
ร้อนไหมดูที่ถกแขนเสื้อละ
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเหรอ
เอาแล้วนะคะ ไม่ออนแล้วนะ มา มาอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้วครับสวัสดีครับไป
สวัสดีครับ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  เอ้ยยังยังไม่สบายก่อน
อ๋อ อะไรอุ้ยตัวแข็งมาก
เวอร์
โอเค
อันนี้น้องไอแพนด้าหรือเปล่า
ไหนนี่เหรอ
เออที่ยืนอยู่ข้างๆใช่หรือเปล่า
นี่
ไม่ใช่น้องอายีอยู่นี่น้องอายีแพนด้าอยู่นี่
ไม่ใช่ นี่น้องใช่ครับ
เอออ่ะสำหรับวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะเตนิว
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทาง Ajinomoto นะครับผมตอนนี้ก็มีบูธต่างๆด้วยนะครับมีทำยำ
ค่ะ
ดี ไอ วาย ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปกับน้องอายีแพนด้าแล้วก็
ใช่ เป็น photo booth แล้วก็มีแบบมีให้เล่นแบบ feel โบลิ่ง
อ่าโบลิ่ง
แล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องไอแพนด้ากลับไปด้วยเออ
ใช่ก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำครับวันนี้ก็คือที่
ใช่ แต่ยำดี ไอ วาย เจ๋งนะแบบเพราะแต่ละคนกินยำใส่เครื่องไม่เหมือนกันรสชาติอะไรเงี้ยมีให้เลือกหลายแบบมี
จริง อืม
อ่า
เครื่องนู่นเครื่องนี้ใครไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่เลยใครอยากชอบอะไรก็ใส่เยอะๆ
เออ
อะไรอย่างงี้ ดี ไอวาย
อ่าสะดวกอันนี้ตู้
เลย ใช่
เครื่องไม่เหมือนกันแต่รสชาติยังไงนะ
ยำ
แซ่
รสชาติ
แซ่
บเหมือนกัน
ดีเหมือนกัน
บเหมือนกัน
นัว
ใช
แน่นอน
แซ่บนัวกลมกล่ อมอูมามิ
อืม อย่าง <laughs> อย่างวันนี้เตรียมเก็บทุกกิจกรรมเลยไหมพวกคุณ
กิจกรรมเดี๋ยววันนี้ก็แบบเราเดี๋ยวอาจจะมีไปเดินดูมีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็หลังๆวันนี้เดี๋ยวจะมามีทำอ่าทำยำกันด้วยครับอืม
อืม
ใช่พยายามแจกแฟนๆให้แฟนๆกิน
ชื่อ
อืม
เพราะเชื่อว่าทุกคนต้องแบบชอบความชอบกินอะไรแซ่บๆแน่นอนดูจากทรงแล้ว
แซ่บ อืม
ดูจากทรง
ส่งมายังไง
สุกเป็นยังไงบ้างน้อง
ทรงปากเวลาแซวเราอ่ะเขาเขาดูแซ่บอ่าเขาก็เลยคิดว่า
อ๋อ ปากแซ่บก็เลยต้องกินอะไร
แซ่บ
ต้องเดี๋ยวจะเอา
แซ่บ
อ่า
รสให้แซ่บๆเลยครับ
ๆเออ
เออ <laughs> ซึ่งเราเองก็การันตีฝีมือในการทำอาหารอยู่แล้ว
ประมาณหนึ่งแต่เรามีตัวช่วยดีไง
ใช่ครับผมคือใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็ดีเลย
นะ น้องอายิใช่
ถ้าพูดถึงความนัวพวกคุณแบบคร่ำหวอดในวงการนี้แค่ไหนคะความนัวความแซ่บอ่ะ
จริงๆ จริงๆอ่ะทำอาหารจริงคนละรสกันเลยเพราะว่านี่เขาจะ
ก็เลยเอาจริงเลยไม่เคยทำอาหารด้วยกันเพราะว่ากินกันคนละรสสุด
ใช
เอ่อ
อันนี้เขาก็จะแบบ
ๆต่างต้องต่างคนต่างกิน
อืม คิดว่าแฟนๆจะถูกใจของใครไหมมากกว่ากันไหม
อะไรครับ ไม่แต่ว่าเราทำเราคิดว่าที่ทำทำด้วยกันเราต้องหาค่ากลาง
แบบรสชาติกลางๆรสชาติกลางแต่
บวกกันหารสองอันนี้ก็รสจัดเกินนี่ก็รสแบบมันกระ
แต่แน่นอนคืออร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเราใช้ Ajinomoto
ใช่
นี่
เป็นรสชาติบวกกันหารสองในรสชาติแบบ คนธรรมดากินคนนี้ก็จัดเกินนี่ก็แบบอ่อนเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอางั้นนี้วันนี้มาหาตรงกลางระหว่างกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เออ
<laughs> เปล่าคือโดน
โอเคงั้นฝากถึงงานวันนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีถึงพรุ่งนี้เลยด้วย
ครับผมก็
ได้ครับ
เก็บหก
ฝากงานด้วยนะครับผมกับอา Ajino Village นะครับผมก็ตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยทำกิจกรรมนะครับผมก็หลักๆก็มีอ่าตู้ทำยำ ดี ไอ วาย นะครับผมก็ใครที่แบบอยากจะทานยำอ่า
มาเดินสยามอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็แบบอยากกินอะไรแซ่บๆอืม
มาเล่นกันได้ครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปแบบรับของอ่ารับของรางวัลจากน้องอายิแพนด้าด้วยครับผมก็มีอีกหลายอย่างแล้วก็ฝากดูเอ่อที่เราถ่ายรายการมากันด้วยใช่ครับผม
ครับ เออใช่ ใช่ชูรักชูรสนะครับ by Ajinomoto นะครับพวกเราก็ไปออก
ใช่
ไปออกรายการทำแบบพาเพื่อนซีนะครับมาทำเมนูแบบ
เมนูสุดลับของ เขาอืม
ใช่ก็จะมีห้ามี
มีห้าเอ
ห้าอี
พีครับผม
พีใช่ก็แบบมีแขกรับเชิญแบบที่แบบซีซีกันหลาย ๆ คนเลยที่ที่มาแล้วก็แต่ละคนก็จะทำเมนูที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเผื่อใครดูแล้วได้ความสนุกได้ได้เมนูไปแบบไป
ใช่
adapt เป็นของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ก็เพราะแต่เมนูก็ไม่ได้ทำยากเลยครับผมก็แค่แบบ
ใช่ใช่
มีขั้นตอนตามกันให้ทำตามได้เลยครับผมฝากดูกันด้วย
ครับผม
อย่างตอนในรายการอะมีของเมนูของคนไหนที่รู้สึกว่าทำตามยากมากเลยแกะสูตรยากมากเลย
แกะสุดยากเหรอของอินปะเกนอินปะ
จริงๆนึกว่าเรื่อง ไม่เรื่องทำยำเรื่องอะไรเงี้ยยากอะแบบนิวอะเพราะมันเป็นการแบบแต่ละรสมันไม่เหมือนกันอะแต่ละคนแบบ
เออ
ไม่คือจริงอาหารแต่ว่าอาหารทุกอย่างอะแต่ละรสคือทุกคนอะจะกินรสแบบไม่เหมือนกันความเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
กินไม่เหมือนกัน อ่า
มันก็จะมีความแบบอูมามิแหละที่มันทำให้เป็นตัวเชื่อมให้ให้รสของทุกคนมันเจอกันได้บางคนชอบแบบ ติดแบบโดดไปทางนี้ทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นรสที่กลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมก็ก็ฝาก Ajinomoto ด้วยครับผมจะได้อาหารทุกจานจะได้อร่อยกลมกล่อมครับ
เอออ่ะโอเคล่าสุดบัตรคอนเสิร์ตคุณเบก้า
มาคอนเสิร์ตครับ
ครับผม
โซเอาแล้ว
โซแล้วครับ
โซเอาแล้วครับผมใช่ ก็เราจะทำเอ่อน้ำยำแจกครับ
ก็
<laughs> ไม่ใช่
คนเราจะแซ่บมากอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ก็เป็นเนี่ยแหละครับอ่าปลายเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันใครมีบัตรแล้วเจอกันส่วนใครที่ ไม่ยังไม่มีแล้วยังอยากซื้อก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้อยู่
อืมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ช่วงไหนช่วงกำลังจะเริ่มซ้อมอ่ะ
เออช่วง
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่มซ้อมใช่เพราะว่าแต่ละคนแบบเอาจริงหกคนมันภารกิจแบบ
ซ้อมใช่ครับ
แน่นเนาะ
ภารกิจแน่นนิดนึง
อืมอืม
ใช่ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องหาเวลาซ้อมที่ตรงกันมามาเจอกันได้แล้วอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนที่แบบว่าตอนที่วันกดบัตรอะลุ้นกันแค่ไหนอะสำหรับพวกเราอะ
โอ้วันกดบัตรก็จริง
ผมตื่นสาย <laughs> รู้แต่ว่าออฟมาตื่นมาออฟตื่นมาขายของแต่เช้าเลยแบบว่า
เออ
พอตื่นมาก็เหมือนแบบเขาก็เหลือไม่กี่ที่แล้วเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดไงวันเกิดนิวหรือวันเกิดออฟนะ
ได้ไหม
งานวันเกิดนิววันนั้นเป็นวันเกิดนิวใช่แล้ว
ๆนิวเหรอ อ๋อใช่เขากดบัตรกันวันนั้น
ใช่แล้วทีนี้เหมือนแบบ
จริงๆนึกว่าเราเราไม่ได้ลุ้นแต่ลุ้นแทนคนอื่นมากกว่าว่าแบบเขาจะแบบกดบัตรกันได้ไหมใช่ครับผมอืม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็เลยโล่งใจเลย
โล่งใจแล้วครับ
ก็ก็ดีครับ
ก็รอรอเจอวันรอเจอวันจริงเลย
เออแต่ตอนนี้เคลียร์คิวสำหรับซ้อมแล้ว
<laughs> ใช่ ครับ ใช
เคลียร์แล้ว
่เอา
ใครเคลียร์ยากสุดนะตอนนี้ดูจากคุณเตสายตาลอกแรกน่าดูนะคะตอนนี้
เอ่อ
ให้ให้เขาพูดเองดีกว่า
จะพอพอพอกันแล้วพอๆกันแหละแต่ละคนแต่ละคนก็จะมี
<laughs> พอๆกันใช้คำว่าพอๆกัน
ภารกิจส่วนตัวไงภารกิจแบบเออเดี๋ยวไปนู่นไปนี่แต่ละคนจะมีงานที่แบบคนละรูปแบบอะไรอย่างงี้
ใช้คำว่าพอๆกัน อ่า ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
บางบางบางงานมันก็เป็นงานที่เขาเรียกว่า มันแบบต้องไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
อ่าติดภารกิจติดภารกิจบางงานก็รับไว้แล้วอะไรเงี้ยครับอืม
เออเอาจริงๆแฟนๆมันหลอกถามเรื่องโชว์บ่อยไหม
ไม่ใช่เป็นแฟนครับพี่ๆนักข่าวนะชอบลองถามชอบ
พี่เอาเรื่องหรออ๋อกำลังจะลองเท้าเหมือนกัน
เออ
เตรียมไว้หมดแล้ว เออ
ไปคุยกันหมดแล้วครับผมโชว์ก็มีรูปแบบไว้หมดแล้วครับ
ก็ ใช่ครับ
จะมีหลุดสักนิดสักหน่อยไหม <laughs>
ต้องไปงานวัดอะครับ
ไม่แต่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่
เอางานวัดงานวัดเรารู้แล้วไง
ไม่เน้นเน้นความแบบ joy เป็นพิเศษคือแบบหมายถึงว่า
เออ
แต่ทุกคนมาสนุกกันอะไรเงี้ยครับ
เออหมายถึงว่าเพลงส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพลงค่อนข้างแบบ เจ้าพึมพึมนิดนึงเออเจ้าพึมพึมหน่อย
ยก กระดูกกระเดี่ยวยัง
อืม
ได้ไหวอยู่แล้วลูก
ไหวเนาะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
กระดูกกระเดี่ยว
ยังยังไหวอยู่
เอ่อไหวสิครับ
ก็ก็ถึงเปิดแค่วันเดียวไงครับ
อ๋อ
อ๋อเหตุผล
อ๋อ จริงๆต้องเปิดสองรอบแต่ว่าเปิดรอบเดียวก่อน
อ๋ออ๋อมันมันเหตุผลทางด้านร่างกายแบบผู้แสดงล้วน
ครับผม
แซวเล่นแซวเล่นทุกคนฟิตอยู่ครับฟิตหมดเลยใช่โอ้เดี๋ยวนี้ออฟเขาแบบ
ๆเออ เอาอย่างนี้
เอาเขาเข้าฟิตเนส
เขาเขาหุ่นดีฮะช่วง
อืม
ใช่
นี้
ผมนี่สิไม่ค่อยได้เข้าเลยช่วงนี้ทำงานหนักไปหน่อย
โอ้ยเมื่อกี้แต่ตัวก็แข็งมันจะแข็งไงละ
เวอร์เวอร์แค่วิดพื้น
เออ เอายังไงแสดงว่าตอนนี้มันจะแบบนอกจากงานวัดแล้วมันจะแบบประชันความแซ่บกันเหรอ
เออ
ไม่แซ่บอันนี้
ไม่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 
ให้ ให้มันเป็นแซบ inside เฉยๆเออความ firm เฉยๆเพราะแบบเหมือนแบบ
อันนี้คือความฟิตของแต่ละคนความแซ่บของแต่ละคนเฉยๆครับ
อืม
การเล่นคอนเสิร์ตก็ต้องใช้นึกออกไหมความความ firm นิดนึง
ใช่
ถึงใส่เสื้อมันก็ต้องหนังก็ต้องเห็นนิดนึงอ่ะ
อืมอืมอย่างคุณนิวทุกคนพูดว่าตอนออกความเห็นเนี่ยคุณนี่เห็นดีเห็นงามไปด้วยทั้งหมด
จ๋า คือนิวอ่ะ
คุณคุณยังไงคุณแบบ
คือนิวเป็นคนที่แบบไม่ไม่ชอบขัดคนอื่นแต่ว่าจะเป็นคนชอบแบบเฮ้ยเห็นไอเดียนี้เจ๋งว่ะแล้วก็คือเอาไอเดียนี้ไปผูกกับไอเดียนี้แบบเฮ้ยลองทำอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบอย่างแบบตอน
เออ
วี ที อาร์ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมองว่าเฮ้ยคนนึงก็มีนี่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 มาเราบอกเฮ้ยเอาพวกเนี้ยมารวมกันแล้วอันเนี้ยเป็นอันนี้มันมันความไอเดียนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งคือเอามารวมกันไหมเพราะว่าพอดีเหมือนเราอ่าสามสามสามบ้านนี้ใช่ไหมครับมีเป็นสีเขียวแดงแล้วก็ฟ้าพอดี red มันเป็น red green blue พอดีครับมันคือมันแบบ เป็นที่มาของแบบพวกแม่สีทั้งหลายอะไรเงี้ยครับเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีมันเป็นการแบบสารตั้งต้นที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยมันแบบ
มันรวมกันแล้วมันเป็นไปได้ใช่ไหม
มา เป็นไปได้
คุณก็เลยปล่อยให้เขาโซโล่ความคิดกันไปเลยแล้วคุณก็เห็นดีเห็น
<laughs> ใช่ก็คือมาจริงๆผมเป็นคนที่แบบไอเดียไม่ค่อยแบบแปลกมากแต่ว่าเป็นการที่แบบว่ารวบรวมมาแล้วเฮ้ยอันนี้มันประกอบกับอันนี้ได้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบฟังก์ชันนั้นมากกว่า
ไม่ใช่ว่าเราไม่ทันอีกสามคนอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าคนที่พุ่งพลาด
<laughs>
อันนี้คือใครใครบอกคุณคุณออฟใช่ไหม
ที่สุดก็คือคุณ เออวันแล้ววันนั้นคุณกิ๊กเขาก็บอกว่าคนที่พุ่งพลาดก็คือมีคุณเต
กับ
คุณออฟแล้วก็
คริสต์มาส
คุณคริสที่เหลืออีกสามคนคือนั่งฟัง
ใช่ใช่ใช่
คือจะคนละฟังก์ชันกันอย่างกันเขาก็
คอยคอยเสริมใช่
อย่างกันเขาจะใส่ความแบบสนุกสนาน
การจะเชี่ยวชาญด้านเสื้อผ้าอ่าเขาจะ
เสื้อผ้า
เชี่ยวชาญด้าน costume เขาจะเป็นใช่เขาก็จะเหมือน
เออ
อืม
แบบเออการขอเป็นคนออก
อย่าง
ความเห็นเรื่อง costume อันนี้เรื่องการนี้กันยอมไม่ได้เรื่องนี้อะไรเงี้ย
อย่างฟัง ฟังก์ชันออฟก็จะเป็นเหมือนแบบว่า อันนี้อันนี้ดูไม่ได้เขาก็ตัดให้ได้เลยผม
อืม
สมมติทุกคนแบบไม่กล้าตัดเขาจะเป็นคนตัดให้ก่อนเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะฟังก์ชันออฟอันนี้ก็จินตนาการเยอะครับอืม
อ่าจินตนาการเยอะ
ใช่
<laughs> เป็นไงมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากใส่
ไม่ก็เราก็ชอบเหมือนเราเป็นคนสาย ใช้ชีวิตในหัวเยอะอยู่แล้วไงเราก็จะชอบ
อ่าอ่า
อ่ะเสนอนู่นเสนอนี่อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว
มีไอเดียขึ้นมาเยอะ
เราก็จะแบบอ่านี่เอาไม่เอานี่ก็จะช่วยคือต่างคนก็จะต่างช่วยแบบเสริมในในหน้าที่ของตัวเองไปอะไรเงี้ย
อืม
โดนสั่งไปเยอะไหมคะอย่างจินตนาการในหัวเรา
โดนโดนสั่งจินตนาการ
แต่เขาเลือกเขาเลือกมาแล้วระดับหนึ่งในหัว
ไม่แต่แต่แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเสนอไม่เท่าครั้งอื่นเพราะจะรู้สึกว่าพอมีหลายคู่อะเราก็จะรู้สึกว่า
อ่าเกรงใจนิดนึง
คือถ้าสมมติเป็นเออเป็นเกรงใจถ้าถ้าเป็นแนวคู่เราเลยเราก็จะเต็มที่ไงแต่ถ้าสมมติแบบพอมีหลายคู่อ่ะมันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะทำในแบบที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเราก็จะ
พื้นที่ตรงกลาง อืม ใช่
ครั้งนี้เตรู้สึกว่าเตเลยก็เลยแบบ drop ตัวเองไม่ไม่ได้เสนออะไรประหลาดมากหรือยากมากอะไรเงี้ย
ใช้คำว่าประหลาดเลยเหรอ
<laughs> อย่างเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณให้น้องกันดูแล costume
ครับ
อยากเห็นน่ะคุณในแบบใน way การแต่งตัวแบบน้องกันอะไร
ก็ Mad Max อะครับ
เฮ้ย
Mad Max
ไม่ <laughs> ไม่
Furiosa อะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่กลางทะเลทราย
เออเอาอยู่ไหมเราว่าเราเอาอยู่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่ก็เนี่ยถึงต้องฟิตหุ่นไง
เออ
ทำฟิตไม้แขวนหน่อยเพราะถ้าไม้แขวนมันมันล่ำอะมันใส่อะไรมันก็น่าจะน่าจะดี
คุณเองก็เบอร์ได้นะ
ได้ครับ
อ่ะก็เตรียมเนาะเดี๋ยวแบบแฟนๆได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
อัปเดตการแสดงกันนิดนึงปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้งานแสดงอะครับของของนิวก็ตอนนี้มี on เอ่อ on air อยู่ครับเป็น Club Friday ครับเมื่อวานก็เพิ่งมีครับผมก็แต่ว่ามีแค่สี่ อี พี ครับก็อยู่อีกสองสัปดาห์ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
เล่นกับพี่โฟสกลรัตน์
ก็แล้วก็ถ่ายด้วยกันยังไม่รู้เปิดกล้องเมื่อไหร่คือเรื่องหมาเห่าเครื่องบินครับ A Dog and a Plane
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรอรอรอ Scarlet Heart ก่อนเนาะ
ตอนนี้ไม่ไม่รู้เลย
เออเออ
ใช่ Scarlet Heart ก็ยังไม่
แล้วก็
โหคุณถ้าคุณรอ
เปิดกล้องครับ
Scarlet Heart คุณจะรอหมาเขาก็มีอีกนานมาก
น่าจะอีกสองปีครับ
ใช่
สองปีดู
เพราะหมาเห่าเครื่องบินอาจจะเป็นเดี๋ยวเราต้องปรับบทเป็นซีวัยกลางคน
เออ
เออ
กู้ภัยวัยกลางคน
ตอนนั้นอาจอาจจะ
ยังไม่รู้แต่อาจจะไม่แน่อาจจะเปิดก่อนก็ได้ใครจะไปรู้เออต้องรอก่อน
ใช่ใช่ก็สจวตก็กลายเป็นหมอกายภาพไปใช่
อ่าก็แสดงว่าตอนนี้
อาจจะจวนก็เป็น purser ครับก็เปลี่ยนปรับบทนิดหน่อยเพราะว่าเลื่อนขั้นแล้วอายุมากขึ้นแล้วเป็น
อ่า ไม่ไม่ไหว
purser แล้ว
ทำงานมานานแล้ว
โอ
อืม้
แต่ว่าเห็นบอกว่า Scarlet Heart ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะอยู่หรือเปล่า <laughs> สายตาว่างเปล่าเนาะ
อะไรเอางี้แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงอยู่ในช่วงที่ทีมงานพัฒนาบทกับทีมทีมหลังบ้านทำงานกันหนักอยู่เพราะฉะนั้นพระยังไม่ถึงคิวของพระนักแสดงที่จะลงไปหนักอะไรเงี้ย
ผมไม่มีไอเดีย แต่เขามีไปเวิร์กช็อปมาเยอะมากแล้ว
เราเราก็ไม่ได้เอ่อยังยังไม่ได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับบทแต่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ
skill skill
skill ความเป็นองค์ชายบางอย่างเช่นขี่มงขี่ม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องบทเนี้ยเรายังไม่เห็นแต่ว่าเชื่อว่าทีมพัฒนาบทเขากำลังตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่เขาต้องแบบเต็มที่มากๆเลยเพราะว่ามันใกล้เปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับก็เดี๋ยวพอบทมาเมื่อไหร่พวกเราก็น่าจะต้องไปเวิร์กช็อปกันเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ตึกคุณลือเรื่องเรื่องสายมูเรื่องโชคลาภกัน
ครับ
อ๋
สุดๆจากบทสวด
อุ้ยจริงเหรอ
อ
จริงเหรอ
มินาสกายนานี
ใช่ใช่ใช่
คุณคุณ
อ๋อ
เพราะว่า
เออ
สกายให้โชคไปแล้ว
เออ
ใช่สิบสิบ
อืม
พูดได้ปะเนี่ยเขาพูดเขารู้กันหมดเลยปะ
ได้เขารู้กัน
เขารู้กันหมดประเทศแล้วเนอะเออสิบแปด
ใช่แล้วแล้วแล้วก็คือเขาก็ถามสกายไงว่าหวยงวดนี้ออกอะไรสกายเลยบอกรวยเห็นไหมรวยก็ออกมาเลยรวย
เออ รวยอ๋อ
รวย
แต่ถือว่าเป็นการที่คนถูกหวยใกล้ตัวที่สุดที่เตยเคยเจอเลย
จริงก็ใกล้สุดๆใช่ถึงจะแบบถึงจะแบบเฮ้ย
ใช่ ไหม
<laughs> แบบ
คือปกติเตไม่เคยเชื่อคือเชื่อในเรื่องเหมือนว่าเตเป็นคนไม่ค่อยเล่นเลยเตรู้สึกว่าตัวเองไม่มีไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดวงดีก็เลยไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้เลย
คือแม้แต่เว็บแรกอันนี้ยังรู้สึกเลยว่าเอ้ยเห็นเขาซื้อผ่านแอปนี่หรือว่าแอปนั้นมาจ้างอีกทีหนึ่งว่า
เออ
<laughs> เออคิดมากคิดมากเออแล้วก็
อ่ะสำหรับงวดนี้สักหนึ่ง
หลังจากนี้เราจับจ้องเลยไหม
เราแบบเอาเลยเราเราเปิด
จับจ้องทุกเลข
ถ้ามีสักหนึ่งก็ขอเก็บให้ตัวเองดีกว่า
สำนัก
<laughs> อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ อ่า
ไม่แบ่งปันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมว่าสองสี่ห้าสอง
โอ้
เพราะว่าเป็นเลขนี่ Ajinomoto ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าสอง
โอ้ย สุดสุด
อ่ะ
อันนี้ไง Ajinomoto
ไม่ได้ตั้งเวลาอีก
<laughs>
สามสี่สี่อ่ะ
อ่าอุ้ยเลขเบิ้ลน่ะ
ไอ้สามสาม สามสี่ห้าสามสี่ห้าพอดีอ่ะ
อ่าของผมสองสี่สองสี่ห้าสอง
เคเลยเคเลยโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ